ประจักษ์ชัยประกาศต้อนรับยูกินางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ไหทองคำเรียกได้ว่าแฟนๆต่างช็อกเมื่อนางเอกหมอลำเสียงวิหคอย่างยูกิ เพ็ญผกาได้ประกาศลาออกจากหมอลำเสียงวิหคโดยระบุข้อความผ่านทางโซเชียลว่า 4 ปีที่ผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆจากหมอลำเสียงวิหคขอบคุณบอสทั้ง3ที่ให้โอกาสขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเคียงข้างเป็นกำลังใจและคอย support หนูมาโดยตลอดมาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆกับการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างและปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลของตนเองหนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกันจากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะและต้องบอกว่าเพชรก็คือเพชรเมื่อประจักษ์ชัยประกาศต้อนรับยูกิ เพ็ญผกานางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ไหทองคำโดยได้โพสต์ข้อความระบุสั้นๆว่ายินดีต้อนรับยูกิ เพ็ญผกาสู่ไหทองคำครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามายินดีมากมายเช่นรับรองมาค่ายนี้ดังยิ่งกว่าเก่าแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงหรือครับถ้าจริงสุดยอดเลยครับในห้างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณที่เอ็นดูน้องยูกิค่ะขอให้ดังๆปังๆนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ